แต่การที่มีการเสนอของกลุ่มสหภาพยุโรปที่จะให้อาวุธนิวเคลียร์ไปให้กับรัสเซียนะครับแล้วก็เอาไปให้กับยูเครนเพื่อทำสงครามกันเองนั้นนะครับจะส่งผลเกี่ยวข้องต่อการล่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก คลังแสงใกล้หมดแล้ว นะครับไม่ใช่ใกล้หมดแล้ว นะครับไม่เพียงพอที่จะทำสงครามในระยะยาวตอนนี้ก็วิงวอนขอต่างชาติให้มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาเพิ่มเติมแจกตนถึงขณะนี้ ยังไม่มีใครให้อาวุธเพิ่มเติมกับทางยูเครนอีกมีแต่ว่าจะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นการต่างประเทศ เป็นประเด็นที่น่าจับตามองฮะตอนนี้เรื่องของความขัดแย้งของมหาอำนาจกำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกทั้งอัตราเงินเฟ้อและราคาน้ำมัน ตอนนี้แคนาดาก็เซ็งฮะเจ้าที่ระดับสูงปั่นใจดอดร่วมงานสถานทูตของรัสเซียยันเลือกข้างของยูเครน นะครับสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้สำหรับเจ้าที่แคนาดารายหนึ่งเดินทางไปร่วมกิจกรรมงานเฉลิมฉลองวันชาติของรัสเซียณสถานทูตของมอสโกในแคนาดา จากความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมเน้นย้ำนะครับออตตาวา ยืนหยัดเคียงข้างยูเครนในความขัดแย้งกับรัสเซียนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะสหรัฐอเมริกาก็มีการ หวังเห็นเซอร์เบีย ละทิ้งก๊าซของรัสเซียนะครับเตรียมเสนอแหล่งพลังงานอื่นทำการทดแทนสหรัฐอเมริกาหวังว่าเซอร์เบียจะไม่ต่อสัญญาซื้อก๊าซ ธรรมชาตินะครับจากรัสเซียในอีกทศวรรษข้างหน้าจากความเห็นของที่ปรึกษาระดับสูงด้านความมั่นคงของพลังงานกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกาท่ามกลางรายงานว่าทำเนียบขาวกำลังมีแผนเสนอมอบแหล่งอุปทานอื่นแทนนะครับประเทศในแถบบอลข่านแห่งนี้ในอนาคตอันใกล้แต่อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาก็ยังคงใช้ของรัสเซียเป็นสำคัญ จำคุก 4 ปีครึ่งคุณตาญี่ปุ่นนะเป็นอัลไซเมอร์ฆ่าหลานวัย 16 ดับคาบ้านสุดท้ายจำไม่ได้ ศาล ญี่ปุ่นพิพากษาจำคุกชายชราซึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับและลงมือฆ่าหลานสาววัย 16 ปีขณะที่ผู้ต้องหาอ้างจำไม่ได้ว่าตนเองทำอะไรลงไป นะครับ คุณลุงวัย 88 ปีสารภาพว่าฆ่าหลานของตัวเองเมื่อเกือบ 2 ปีที่แล้วแต่เขาจำเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ได้ขณะที่ทนายความก็อ้างว่าลูกความเป็นโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นเหตุทำให้สมองเสื่อมจึงไม่ควรจะได้รับโทษทางอาญาสุดท้ายก็ศาลจำคุกไป 4 ปีครึ่ง ในขณะที่คิมจองอึนส่งสารนะครับปูตินทำศึกยูเครนพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ คิมจองอึน <coughs> ผู้นำของเกาหลีเหนือออกมาประกาศจุดยืนสนับสนุน นะครับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียอย่างเต็มที่ สวนกระแสประชาคมโลกที่ต่างรุมประณามและคว่ำบาตรผู้นำหมีขาวจากการส่งทหารรุกรานยูเครนนะซึ่งคู่นี้เขาก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับเป็นอยู่ฝ่ายเดียวกัน ในขณะที่ปักกิ่งก็มีการปูพรมตรวจโควิด -19 หลังพบคลัสเตอร์ที่บาร์เหล้า นะครับทำคนติดเชื้อถึงเกือบ200 คนเลยทีเดียว นะครับทางการปักกิ่งสั่งปูพรมหาเชื้อโควิด -19 ในประชากรหลายล้านคนและสั่งล็อกดาวน์ที่พักอาศัยหลังพบการแพร่ระบาดมีต้นตอจากสถานบริการแห่งหนึ่งฮะ ที่เปิดให้บริการ 20 ชั่วโมงและมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งจีนก็ย้ำพร้อมจะขวาง ไทเปนะครับ ประกาศเอกราชติงสหรัฐอเมริกาปรับปรุงความสัมพันธ์กับจีน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนย้ำปักกิ่งจะสู้จนถึงที่สุด เพื่อขัดขวางไม่ให้ไต้หวันประกาศเอกราชชี้ขึ้นอยู่กับอเมริกาว่า อยากจะปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างกันหรือไม่ เหน็บวิกฤตยูเครนมีผู้ชักใหญ่คอยสุมไฟอยู่เบื้องหลังฮะ ในขณะที่ร้านแมคโดนัลล์ในรัสเซียฮะก็ปรากฏว่าทำการเปิดอีกครั้งด้วยชื่อใหม่และโลโก้ใหม่ ร้านอาหารที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของแมคโดนัลล์เป็นครั้งแรกในรัสเซียเมื่อปี 1990 เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง นะครับด้วยชื่อใหม่และโลโก้ใหม่ ถึงแม้จะมีพนักงานเสิร์ฟละม้ายคล้ายคลึงนะกับแมคโดนัลล์ทว่าไม่มีเมนูที่เริ่มต้นคำว่าแม็ก นะครับ ก็กลายเป็นแม็กเบอร์เกอร์ปลาเฉยๆส่วนบิ๊กแม็กนะครับหายหน้าหายตาเลยทีเดียวฮะซึ่งทางผู้นักธุรกิจของรัสเซียเข้าไปทำการครอบครองแมคโดนัลล์ เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่คว่ำบาตรไม่ทำธุรกิจในรัสเซียในขณะที่รัสเซียยิงถล่มสะพานตัดขาดเมืองซีวีโรโดเนสนะครับยูเครน หลัง ชน ฟ้าร้องขออาวุธนะครับ หนักเพิ่มเติม กองกำลังรัสเซียยิงถล่มทำลาย ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่งที่เชื่อมเมืองซีวีโดโรเนสนะครับตัดขาดความเป็นไปได้ ของเส้นทางการอพยพของพลเรือนจากการเปิดเผยของเจ้าที่ท้องถิ่นขณะที่ยูเครนส่งเสียงวิงวอนซ้ำอีกขอความช่วยเหลือนะครับอาวุธหนักเพิ่มเติมหลังจากพวกเขาใช้อาวุธและกระสุนของโซเวียตจนนะฮะเกลี้ยงคลังแสงเป็นเรียบร้อยแล้วในขณะที่สส EU ชี้ นะครับวิตกมีการใช้สิทธิมอบนิวเคลียร์ให้กับยูเครนช่วยป้องกันตัวเองจากรัสเซีย นะครับตะวันตกสามารถมอบอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครนเพื่อช่วยปกป้องตนเองจากภัยคุกคามของรัสเซีย จากความเห็นของสมาชิกรัฐสภายุโรปและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้ให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์เอสเปรสโซนะครับของยูเครนบอกว่าตะวันตกมีสิทธิ์มอบหัวรบนิวเคลียร์แก่ยูเครนเพื่อสามารถปกป้องเอกราชของตนเองทั้งนี้นะครับซิงคอสกี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์นะครับและอ้างว่ารัสเซียละเมิดบันทึกความเข้าใจ บูดาเปสต์นะครับซึ่งก็มีปัญหากับรัสเซียมาก่อนนะครับ สื่อมีการวิเคราะห์ว่าคาดคลังแสงของนิวเคลียร์ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นหนแรกนับตั้งแต่สงครามเย็นมีความเสี่ยงถูกใช้งานจริง นะครับคาดหมายว่าคลังแสงนิวเคลียร์ทั่วโลกจะเติบโตขึ้นในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้า เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเย็นขณะที่ระดับความเสี่ยงอาวุธดังกล่าวถูกใช้งานนะครับเชื่อว่ามากที่สุดในรอบทศวรรษเลยทีเดียว จากความเห็นของสถาบันวิจัยความขัดแย้งและอาวุธยุทโธปกรณ์แห่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่ พบปรากฏว่าการคว่ำบาตร100 วันของสงครามนะฮะรัสเซียโกยเงินเชื้อเพลิงนะครับทะลุ 3.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว รัสเซียทำเงินถึง 93,000 นะครับล้านยูโรหรือราว 3.4 ล้านล้าน ในช่วง 100 วันของการทำการสงครามรุกรานยูเครนนะครับจากการขายเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับแก่ประเทศทั่วโลกตามรายงานของ Sky News นะครับสื่อมวลชนของอังกฤษอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยพลังงานแห่งหนึ่ง ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะครับเกาหลีเหนือก็ไปทำการจับมือกับทางรัสเซียอย่างเป็นทางการไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะว่าเกาหลีเหนือกับรัสเซียนั้นเป็นพันธมิตรกันมายาวนานเกาหลีเหนือรัสเซียแล้วก็จีน นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกาหลีเหนือเป็นแนวกันชนนะครับให้กับฝั่งจีน นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับเรื่องของพลังงานตอนนี้ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับราคายังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อัตราเงินเฟ้อ นะครับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะ ในรอบ 40 ปีทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ สิ่งที่น่าสนใจเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ นะครับการเสนอให้มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์มอบให้กับยูเครนกำลังเป็นปัญหาที่น่าจับตามอง ประเด็นที่น่าจับตามองนะครับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ <coughs> ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการปิดเกมในยูเครนไม่ยาก แต่การที่มีการเสนอของกลุ่มสหภาพยุโรปที่จะให้อาวุธนิวเคลียร์ไปให้กับรัสเซียนะครับแล้วก็เอาไปให้กับยูเครนเพื่อทำสงครามกันเองนั้นนะครับจะส่งผลเกี่ยวข้องต่อการล่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก คลังแสงใกล้หมดแล้ว นะครับไม่ใช่ใกล้หมดแล้ว นะครับไม่เพียงพอที่จะทำสงครามในระยะยาวตอนนี้ก็วิงวอนขอต่างชาติให้มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาเพิ่มเติมแจกตนถึงขณะนี้ ยังไม่มีใครให้อาวุธเพิ่มเติมกับทางยูเครนอีกมีแต่ว่าจะ ส่วนที่มีรายงานนะครับบอกว่าไทยได้มีการส่ง นะครับ อาวุธแล้วก็มีการส่ง อะไหล่รถถังให้กับยูเครนข่าวนี้ไม่เป็นความจริงไทยไม่ได้มีการส่งไป ในขณะที่ล่าสุดนะ ราคาน้ำมันในประเทศไทยนะครับกำลังพุ่งขึ้นอีก1บาทเป็น2บาทแล้วนะครับเฉพาะน้ำมันดีเซลเพราะอัตราที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเดินทางมาประเทศไทยมาจับมือกับพลเอกประยุทธ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสถานการณ์จนถึงขณะนี้จึงส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาก็ต้องการที่จะเปิดเกมเพิ่มเติมในฝั่งของเอเชียส่วนที่มีข่าวลือมาโดยตลอดนะบอกว่าจะมีการตั้งนาโต้เอเชียนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ จากฝั่งสหรัฐอเมริกาว่าจะไม่มีการตั้งนาโต้ เอเชียอย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าจะแยกภูมิภาคเพื่อที่จะไปรุกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่จนถึงขณะนี้ขบวนการหรือองค์กรที่เรียกว่านาโต้หรือสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ยังคงดำเนินเดินไปอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อต้านฝ่ายคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะรัสเซียจีนและก็เกาหลีเหนือนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แผ่นดินไทย จะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน